ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวพุทธผู้ตื่นรู้ตื่นธรรมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดเรื่องสันติเช่นเคยนะครับ ผม เรียกพระได้ไม่เต็มปากหรอกครับ เพราะว่า ยังละอะไรไม่ได้เลยนะครับ ยังมีความริษยายังมีความอยากมีชื่อเสียงอยากได้แสงอยู่เลยนะครับสำหรับประเด็นที่ ออกมาโจมตีอาจารย์เบียร์นะครับ ผมก็จะมาพูดวันนี้ เดี๋ยวผมจะแก้ต่างตามที่เขาพูดมานะครับ
จริงๆถึงวันนี้จะพูดในกลุ่มนี้ก็พูดอย่างเดิม
เบียร์คนพูด
พูดต่อหน้าพระอาจารย์อย่างนี้แหละ
ไม่น้อยเบียร์คนพูด ก่อนที่ไม่ใช่เบียร์คนพูด
พูดว่า
ไอ้ที่คลิปออกมาเบียร์คนพูดไม่ใช่พวกดอมเติมมาตัดหรอก อย่าด็อกเตอร์ต้องเข้าใจหน่อย
ใช่เบียร์เป็นคนพูด
เบียร์
เข้าใจพระอาจารย์
คนโอ้ยไม่ใช่เลย
คือเบียร์เนี่ยเขาเป็นคนพูด
ถ้าเบียร์ไม่พูดมันออกมาไม่
เรื่องนี้ไม่จบ ที่ประเด็นที่มีเขาออกมาวิจารณ์อาจารย์เบียร์เรื่องอะไรนี่แหละ แล้ว มีคนเอาคลิปอาจารย์เบียร์ไปตัดแล้วเขาไปก็ ไปแย้งว่าเบียร์เป็นคนพูดเบียร์เป็นคนพูด ถ้าเบียร์ไม่พูดมันก็ไม่มีคลิปออกมาหรอกมันก็จริง เบียร์เป็นคนพูด อันนี้ผมไม่เถียงแต่ท่านก็อย่าเถียงเหมือนกันไอ้คลิปที่ คุณน่ะท้าทายอาจารย์เบียร์ไปสวนลุมไปลุมพินีไปเวทีมวยเนี่ย คุณก็เป็นคนพูดไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมทีคุณยังมาอ้างว่ามีคนตัดคลิปคุณน่ะคุณจะไปไล่ฟ้องคนนู้นคนนี้ ฟ้องก็ฟ้องได้แต่ไม่ฟ้องมีจิตเมตตา ทำไมอ้างได้อะแล้วทำไมคนอื่นเขาจะไม่โดนตัดได้บ้างอะ แล้วทีคนอื่นก็จะยัดแต่ ความชั่วให้เขาเลยเหรอ ตัวเองพูดมาจากปากถ้าคุณไม่ได้พูดออกมา ว่าท้าอาจารย์เบียร์ไปลุมพินีมันก็ไม่มีคลิปออกมาเหมือนกัน อย่าเถ
จากโค้ชพลคนขาวด้วยครับ
ไปฟังต่อ
มันทำยอดไลค์ยอดแชร์กันซะจนกระทั่งลืมบุญกุศลหรือไงไม่รู้เนาะ แล้วไปดูไทำลาย ว่าอาจารย์น่ะเล่น Facebook มาเนี่ยตั้งแต่ปีไหนไอเบียมมันอยู่ตรงไหน นะโยมนะแล้วโยมอยู่ตรงไหน
ครับ
อาจารย์เล่น Facebook มาตั้งแต่ปีเท่าไหร่แล้วนู่นปี52 51เลยนู่นประมาณน่ะ10 กว่าปีแล้วอ่ะ15 16 ปีแล้วมั้ง
คือคน
นะ
พวกเนี้ย
เบียร์ยังเป็นเด็กอยู่เรียนอยู่เลย
คือเอาไปทำเอายอด
นี่ประเด็นนี้ผมก็ให้ความเป็นธรรมกับคุณสันติ ที่มีคน ออกมาวิจารณ์เขาว่าที่เขาออกมาโจมตีอาจารย์เบียร์เพราะว่า ต้องการแสงอยากได้แสง อันนี้ก็ควรจะกล้ายอมรับในความเป็นจริงนะ ถ้าคิดว่าตัวเองยังเป็นลูกผู้ชายเพราะอะไรรู้ไหม ไม่ต้องดูอะไรยากเลย พระปีนเสามีกระแส ก็วิ่งแจ้นไปหาพระปีนเสา ใครที่มีแสง ก็ไปหาเขา ยิ่งมาเจออาจารย์เบียร์ ดังมาก ไม่มีวิธีที่ดีกว่านี้แล้วนอกจากการโจมตี ใช่ไหม อันนี้คือข้อยืนยันของคุณแล้วคำพูดที่ออกมาจากปากพระที่บวชมาเป็น30กว่าปี บอกว่าเล่น Facebook มา 15-16 ปีแล้ว ท่านอยู่ในผ้าเหลืองอ่ะ ท่านมีเวลาไปศึกษาธรรมไหมอ่ะ ท่านมีเวลาไปทำเพื่อพระพุทธศาสนาไหมอ่ะ ในเมื่อท่านเล่น Facebook มาเป็น 15-16 ปีแล้ว ถ้าพระบวชใหม่ผมจะไม่มีปัญหาเลย ผมจะไม่รู้สึกติดใจอะไรเลยเพราะว่าพระบวชใหม่ก็ต้องเข้าใจใน ทางโลกของเขายังตัดไม่ได้แต่พระบวช30กว่าปี แต่มานั่งเล่นฟุกเล่น Facebook เล่น TikTok ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องอะไรที่มันน่ามาอวดกันเลยเรื่องแบบเนี้ย ไอ้ภาพลักษณ์ของสงฆ์ไทยเนี่ยมันยังไม่แย่พออีกเหรอ เอาเรื่องนี้มาอวดอะเรื่องเล่น Facebook มา10กว่าปีแล้วทั้งที่อยู่ในผ้าเหลืองอะบวชมาตั้ง30กว่าปี ฟังต่อ
กว่าหลังเบียร์ไม่นานเท่าไหร่ ก็ติดตามเบียร์เป็น KFC เบียร์ตอนนั้นเบียร์ก็ไม่ได้โคนพวนผมก็เป็นเด็กขายวัตถุมงคล แล้วมันก็สายเดียวกันอะไรเงี้ย หรือสายเทศสายอะไรก็ใจก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วก็เป็น FC กดไลค์กดแชร์ให้ แล้วก็ไปแจ้งอยู่ที่โหนกระแสแล้วเพราะนั้นจันก็คือชื่นชมเบียร์มาก่อน ชื่นชมมากก็ทางมือโทรศัพท์เนี่ยต้องเจอเบียร์เนี่ยต้องดูเบียร์ตลอด นะเขานั้นนะเบียร์เนี่ยเป็นจันนี่ชอบมากเลยเป็น KFC เพราะเห็นพูดเก่งแล้วก็ขายวัตถุมงคลอะไรต่ออะไรแล้วก็ทำเป็นเจ้าทรงทำอะไรก็ดูมันทำเด็ก ก็ไม่ได้อะไรก็ดูไปโยนเรื่องของชาวบ้านชาวช่อง มันก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็เราก็กดไลค์กดแชร์ไปถูกใจ เพราะนั้นเขาบอกว่าอาจารย์หิวแสงเป็นกุ้ย ไปคอยเตะตัดขาเบียร์เขา ถ้าเตะตัดขาตั้งแต่นั้นแล้ว 2-3 ปีที่ผ่านมาแล้ว นะ
อาจารย์
ขอท่านโค
ลงไลฟ์ไปคืนนี้ต้องแผ่เมตตาให้
แก่โคกระบือหน่อย
อ้าว ประเด็นนี้ ได้ยินกันชัดเจนแล้วใช่ไหม ว่าเมื่อก่อนก็ชื่นชอบอาจารย์เบียร์เพราะอะไรอาจารย์เบียร์ขายเครื่องรางของขลังเป็นหมอดงหมอดูสายเดียวกัน ก็แสดงว่าที่ออกมาทำเนี่ย นอกจากความริษยาอยากได้แสงแล้วเนี่ย เป็นเพราะว่าอาจารย์เบียร์ เขา รู้ในธรรมแล้ว เขาแจ้งในธรรมแล้วเขาก็เลยกลับตัวกลับใจออกมาสอนคนอย่าบอกให้เลิกงมงายกับเครื่องรางของขลังงมงายกับหมอดูจอมปลอม มันก็เลยกลายเป็นขัดผลประโยชน์ท่านหรือเปล่าคุณหรือเปล่า ใช่ไหมอันนี้ยอมรับความจริง โดยอัตโนมัติแล้วใช่ไหม เพราะว่าเขามาพูดเรื่องเครื่องรางของขลัง มันทำให้เครื่องรางของขลัง ขายไม่ค่อยดีมันขัดผลประโยชน์เหรอ หรือยังไง หรือแค่หิวแสงก็ลองพูดมาหน่อยนะ อยากรู้
คิดอะไรแล้วก็เราก็กดไลค์กดแชร์ไปถูกใจ เพราะนั้นเขาบอกว่าอาจารย์หิวแสงเป็นกุ้ย ไปคอยเตะตัดขาเบียร์เขา ถ้าเตะตัดขาตั้งแต่นั้นแล้ว 2-3 ปีที่ผ่านมาแล้ว นะ
อาจารย์
ก็ใช่ไง ถ้าเตะตัดขาใน 2-3 ปีที่แล้วก็อาจารย์เบียร์มันยังไม่ดังไง ใช่ไหมไปเตะตัดขาก็ไม่ได้อะไรไง พอเขาดังเขามีลูกศิษย์ลูกหาเยอะกว่าทั้งที่เขาเล่น Facebook ที่หลัง เขา ดันยังมีเฟซมีคนชื่นชอบเขาเยอะกว่า ก็เลยรับไม่ได้ อยากได้แสงมั่งก็วิ่งหาเรื่องเขาเนี่ยนะมันใช่เรื่องไหมล่ะ
อาจารย์เล่น Facebook มาแล้วเล่น YouTube มาแล้ว ขยุแสง
ครับ
ทีนี้เบียร์มันมีกระบวนการก็เลยทำให้มันโด่งดัง มันก็แค่นั้นแหละ แล้ว TikTok จะ
แหมพูดมาเต็มปากเลยนะเบียร์มันมีกระบวนการมันถึงทำให้มันโด่งดัง เข้าใจสมัยนะ ถ้าการบวชมาตั้ง30กว่าปีเนี่ยก็น่าจะรู้แจ้งได้นะว่าคนที่จะมี บุญวาสนาแบบนี้ก็คือเขามีบารมี เขามีจิตที่มันเป็นธรรม และทำให้คนมองเห็นเขาว่าเขาอยู่ในธรรมะที่แท้จริง เขาเลยศรัทธา แต่คุณน่ะ อยู่ในผ้าเหลืองแท้ๆ ไม่มีบารมีมากพอ มันก็เลยอิจฉารับไม่ได้ บวชมาตั้ง30กว่าปีเล่น Facebook มาก่อนเป็น10ปีแต่ ไม่มีคนติดตามแต่อาจารย์เบียร์เพิ่งมาเล่น Facebook ไม่กี่ปี ดันเสือกมีคนนับถือเกือบมีคนศรัทธาเยอะกว่าพระที่บวชมา30กว่าปีมันก็เลยกลายเป็น ความริษยาไง พอเขาดัง ก็แขวะเขาเพื่อหาแสงใส่ตัวเองที่จริงที่สิ่งที่ทำนั่นน่ะ อย่า เอามาพูดไอ้คำว่าทำเพื่อพระพุทธศาสนา เพื่อตัวเองล้วนๆมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพุทธศาสนาเลยที่ทำแบบเนี้ยมันดีกับพุทธศาสนาได้ยังไงในเมื่อพระอยู่ในศีลในธรรม พระโครงพระเหลืองแต่ออกมาจะมาฟ้องร้องเรียนฆราวาสที่เขาสอนทำอยู่นี่แหละทำเพื่อพุทธศาสนา ท่านถ้าทำได้อะ มันก็ต้องมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะกว่านี้แล้วดิ ถ้ามีบารมีมากพอมันไม่เกี่ยวกับมีขบวนการ ถ้าเขาไม่มีบารมีเขาก็ไม่มีขบวนการมาช่วยเขาหรอก ฝากไว้ด้วยนะ คิดผิดคิดใหม่เลิกซะ สงสารพระที่เขาปฏิบัติตัวดีๆอ่ะสงสารพระที่เขาอยู่ในศีลในธรรมอ่ะ สงสารพุทธศาสนาเถอะ นะ อย่าทำให้มัน ดูแย่ไปกว่านี้เลยแค่นี้แรงศรัทธามันก็เริ่มเสื่อมหมดแล้ว ผมมีแต่พระข่าวพระไม่ดีทั้งนั้น แล้วยังมีพระบวช30 ปีแต่ก็ละอะไรไม่ได้วิ่งหาเรื่องฆราวาสที่เขาสอนธรรมฆราวาสที่เขามีผู้ติดตามเยอะกว่าเกาะกระแสอยู่นั่นแหละ มันไม่ใช่กิจของสงฆ์มันไม่เหมาะกับความเป็นสงฆ์ นะมันไม่สง่างามเลย สู้สึกมาสู้เลย อย่าเอาผ้าเหลืองมาบังหน้าเพื่อประโยชน์ตัวเองอย่าเอาผ้าเหลืองมาเป็นเกราะกำบัง มันจะเสื่อม ฝากไว้ด้วย